สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คอมเมนต์สนั่นหลังคิมเบอร์รี่โพสต์ภาพสุดหวานแคปชั่นชวนลุ้น พูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กัน แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันความฟินความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมาจนทำให้คนดูเป็นต้องยิ้มตาม และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่ก็จะสาดความหวานกันถี่ยิบ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเลก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับแอบลุ้นตามว่าจะมีข่าวดีกับทริปนี้หรือเปล่า แต่ก็ต้องผิดหวังไปตามๆกันเพราะเป็นเพียงการไปเที่ยวฉลองรักครบรอบ 8 ปีเท่านั้นล่าสุดในอินสตาแกรมของคิมเบอร์รี่ก็ได้โพสต์ภาพคู่หมากพร้อมแคปชั่นหวานๆว่า He's my universe บอกเลยว่าคู่นี้สาดความหวานกันรัวๆต่อเนื่องเลยล่ะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ